นายยินดีอุทุมรัตน์ พริกก้อนนะ นี่พริกนะ พริก แล้วก็ โหระพา พริกโหระพา นี่กระถมกระ ทุเรียน นี่มะเขือ มะเขือ นี่ ฟักทอง ดูมาเอ็ก ดูมาเอ็ก บวบหอม
พร้อม
ด้วยนี่เลยนั่นเลยนะ นี่ฝรั่ง ฝรั่ง
เก็บผลผลิตแล้วนะครับอันนี้มีผลผลิตแล้ว นี่ก็ โอเค
ไป นี่ ผักหวาน ผักหวาน
มานะครับ เศรษฐกิจพอเพียงปลา3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ
นี่แขวง
ไป อ๋อ นี่นะครับ
นี่ ต้นหอม
ออดิบใช่ไหม
ต้นหอม
อ๋อ โอเค แต่ว่ากินหัวมันกินอีกใช่ไหมใช่ไหม
หัวมัน
โอเค
แล้วก็ นี่ใบนี้ นี่ใบมะเขือ
โอ้แต่กระเจี๊ยบปะ
ใส่กระเจี๊ยบก่อนนะ
นี่นะ
ไอ้บูเนี่ยนี่ไอ้บู ไอ้บูนะ
โอเคครับ
นี่กระเจี๊ยบ
มีครบ ไม่ต้องอ้อไปไหนก็ มีกินครับทำแบบนี้
หอย
โอ้ย ทำได้ต่อ
นี่ผักไทย ผักไทย
ครับ
นี่บัวข่า
พวกข้าพันธุ์อะไรครับพันธุ์เกษตรหรือว่ากระซาบไก่ข้าบ้าน
บาน
อืม ของข้าบ้านนะครับ
นี่มะละกอ
มีมะละกอ โอเค
หมดแล้วมั้ง เอานี่ ใส่อา
โอเคมีตรงนี้ด้วย แล้วก็ปลูกผักใน วงซีเมนต์
นี่ผักบุ้ง ผักบุ้ง
อ่า บุงไปแป้นยุงแน่
ผักที่สุดท้ายนะครับ
<laughs> อืม
นี่มัด นี่ก็
มีมาก